แทบเทคนิคง่ายๆดับกลิ่นในตู้เย็น 1. เบกกิ้งโซดาได้ผลที่สุด เทใส่ถ้วยเล็กๆแล้ววางไว้ตู้เย็น ช่วยดูดกลิ่นได้ดีมาก เปลี่ยนทุก1-2 เดือน 2. ถ่านไม้ถ่านกะลามะพร้าว วางชิ้นถ่านสะอาดไว้ในตู้เย็น ช่วยดูดกลิ่นแรงมากเหมาะถ้ากลิ่นหนัก ผงกาแฟคั่วใช้กาแฟคั่วบดใส่ถ้วยวางไว้ในตู้เย็น ช่วยดูดกลิ่น plus เติมกลิ่นหอมอ่อนเด่น 4เลมอนฝาน ฝานเลมอนวางไว้ในตู้ ให้กลิ่นสดชื่น แต่ต้องเปลี่ยนทุก3-5 วัน 5. เช็ดตู้เย็นด้วยน้ำส้มสายชู ผสมน้ำส้มสายชู plus น้ำเล็กน้อยเช็ดภายในตู้ ช่วยฆ่าเชื้อและลดกลิ่นสะสม 6. จัดของใหม่ จัดเก่าให้เรียบร้อยของเน่าเสื่อมหรืออาหารที่เปิดฝาไว้จะทำให้ตู้มีกลิ่น ใช้กล่องปิดมิดชิดช่วยลดกลิ่นฟุ้ง ถ้ากลิ่นแรงมาก Kevin แนะนำให้ทำแบบนี้เพิ่ม เช็คช่องน้ำหยดหลังตู้เผื่อมีน้ำค้างสะสม เอาของออกแล้วเปิดให้ตู้เย็นถ่ายเทอากาศ สัก9-2 ชั่วโมง